ຂີ່ລົດເລາະເມືອງພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາເມືອງສີສັດຕະນາກ ຂ້າພະເຈົ້າຈະຂີ່ໄຊສະຖານ ສ່ວນເບື້ອງນີ້ຈະເປັນບ້ານຈອມແຈ້ງ ນີ້ນີ້ໄປ ท่านก็จะเป็นวิทยาคารป้องกันชาติไกรสอนพรหมวิหารอ่าวงเวียนทางพี่น้องเนี่ยจะเลี้ยวขวาไปทางนี้นี่แต่ว่าเมื่อนี้มีโอกาสใช้เวลาว่างๆมาขี่รถอ้อมอัปเดต ภาพสวยงามจากนครหลวงเวียงจันทน์ที่ขอบเขตเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นั่นเองสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สวรรค์บรรณามาตอนที่ สี่ ทีมงานสดสวรรค์บรรณาจะนำพาท่านผู้ชมไปรับชมขี่รถเลาะเมืองพี่น้องเมื่อนี้มาเมืองศรีสัตนากข้าพเจ้าจะขี่เริ่มตั้งแต่พี่ละแถวบ้านจอมแจ้งหรือใกล้ๆกับวงเวียนจิตโมหลังจากนั้นก็จะได้กลับไปฮอดแถวธาตุขาว เกี่ยวไปถนนคูเวียง หลังจากนั้นออกไปตลาดเช้าโค้งไปฮอดทางประตูไสก็จะได้กลับบ้านห้องแก่พี่น้องไปไปรับชมพร้อมกัน ก่อนจะไปติดตามรับชมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องสวรรค์บรรณาเด้อท่านผู้ชมเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆมาท่านผู้ชมแนวชมในตอนต่อไปพี่น้องไปไปชมกันตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ในจุดแคมป์ของหลังจากนั้นจะออกไปเบื้องนี้ ไปถนนท่าเรือโค้งไปพูดละเบิ่งไปเออค่อยไปพี่น้องย่านรถล้มมือเบื้องหนึ่งจับรถมือเบื้องหนึ่งจับกล้องไปได้เดียวใดเนี่ยเบิ่งกันถือว่าไปต่อบ่ได้ละโค้งกลับพี่น้องเออไปทางนี้ลุ้นนำกันว่ามันจะซอดห้อมได้พี่น้องเบิ่งกัน <laughs> มืดเข้ามืดเข้าแล้วฮอดห้อมใดเนาะนี่เนาะอ่านี่จะเป็นห้อมบ้านบ้านใดเนาะนี่เนาะเพราะว่ามาทางแคมป์ของนี่จะงงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เคยมาจากเทื่อส่วนหลายมาตามทางก็แหละเส้นทางลักหลังใหญ่อืมสอดห้อมนี้เดินทางกลับบ้านอืมที่นี่ก็ขึ้นกับเมืองศรีสัตนากนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องอืมปุ๊บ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 อืม ออกทางซอยไปหาทางใหญ่ นี่เบิ้งจะจุดห้อมใดพี่น้อง <laughs> โอ้พอดีเป็นวงเวียนจีนายโมพี่น้อง ฮอดวงเวียนจีนายโมพอดีงามนี่คือทางเบื้องหน้าเห็นบ่เป็นวงเวียนจีนายโม อืม เบื้องนี้ก็กลับไปทางลักสามพวกแหละไปทางสี่เมืองส่วนเบื้องนี้ก็ไปท่าเรือขวมิตรภาพส่วนเบื้องนี้ก็จะเป็นไปบ่อโอพี่น้องนี่ เขตนี้ห้อมนี้ห้อมหนึ่งไปนี่จะเป็นบ้านอ่าไซสถานส่วนเบื้องนี้จะเป็นบ้านจอมแจ้งนี่นี่ไป ท่านก็จะเป็นวิทยาคารป้องกัน ศาสตร์ไกรสอนพรหมวิหารอ่า วงเวียนจีนายโม่นั่นเอง อ่ากลับบ้านพี่น้อง อ้อมวงเวียนจีนายโม่ก่อนเด้อ นี่ ว่า โค้งกลับบ้านพี่น้องนี่เห็นรถ ส่วนทางกันวุ่นวันวุ่นวันเนี่ย ก็เดินต้องขอขอบใจ เอฟ ซี ทาง นะครับทุกคนทาง ฝั่งไทยและต่างประเทศที่ให้การสนับสนุนซองสวรรค์วนาด้วยดีเสมอมาเด้อท่านผู้ชม เดินทางกลับบ้าน นี่ บ้านโคกนินเหรอ อ่าส่วนเบื้องนี้ก็จะเป็นโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านเหมือนว่าเออโรงหมอเมืองศรีสัตนาค เอ่อ ในยามหัวแรงในเวลานี้ก็เกือบจะฮอดสิบเก้าโมงหรือว่าเจ็ดโมง ของวันที่สิบหกเดือนหกปีสองพันยี่สิบห้านี่ถือว่าที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็จะเป็นถนนท่าเรือในขอบเขต บ้านอ่าสวนมอนนะสวนมอนทางเบื้องขวานี่ก็จะเป็นบ้านสวนมอนนี่ บ้านสวนมอนเมืองศรีสัตนากนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเอง แต่ว่าในสองฟากข้างทางนี่ก็จะเป็น ร้านค้าเฮือนประชาชนที่ว่าอยู่ตามเลียบแคมเส้นทางก็จะ มีการค้าขายอ่า ในบ้านสวนมอนนี่สวนมอนพี่น้องปั๊มเปิดมอนเห็นว่า แค่นี้เป็นบ้านสวนมอน ถือว่าในเทียบในเมื่อก่อนนี่ถือว่ามาเบิ่งโอ้ถนนหนทางในจุดนี้ถือว่าก่อสร้างแล้วสำเร็จปี สองพันเจ็ด พี่น้อง มาไล่ๆแล้วเกือบ สิบแปด ปีผ่านมาละทางเส้นนี้ แต่ บรรยากาศในยามหัวแลงแต่ว่าฝนบ่ตกแต่ว่าเป็นแนวนี้ก็ได้ มีโอกาสขี่รถเลาะอ้อมรอบ ถ้าว่าไปเลาะตอนสวยมันฮ้อนก็เลยมาเอาเป็นยามหัวแลง ว่าจุดนี้ก็ ไฟก็เริ่มหุ่งไฟเยืองทางก็เริ่มเปิดเป็นที่เรียบร้อยนี่ สวยงามพี่น้อง ถือว่ารถนี่ก็มาสังเกตได้ก็บ่ได้หลายปานใด ก่อนอื่นต้องขอขอบใจ เอฟ ซี นะฮักทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่อง YouTube สะวันบนา ด้วยดีเสมอมาเด้อทำสมเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆไม่ท่านผู้ชม ได้รับชมในตอนต่อๆไปพี่น้อง เขตนี้ก็จะเป็นเขตบ้านทันมั่น บ้านทันมั่นทางเบื้องขวามือพี่น้อง ในส่วนเบื้องซ้ายนี่ก็จะเป็นท่าเรือลักซี่ที่ว่า ผู้คนก็ได้คุ้นๆหูมาก่อนนี่ท่าเรือลักซี่ เมืองศรีสัตนครนครหลวงเวียงจันทน์ ในเบื้องซ้ายก็จะเป็นร้านอาหารเนาะร้านอาหารลักซี่ เมืองศรีสัตนครนครหลวงเวียงจันทน์ ເອີ ຄືທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນຢູ່ໃນນີ້ກໍຈະໃກ້ຈະຮອດເຂດຫຼັກສາມ ບ້ານວັດນາກ ເມືອງສີສັດຕະນາກ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນັ້ນເອງ. ຈຸດນີ້ກໍຈະເປັນໄຟແດງຫຼັກສາມໄປເນາະ ໄຟແດງຫຼັກສາມ ບ້ານວັດນາກ ເມືອງສີສັດຕະນາກ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນີ້. ເອີ ຕໍ່ໄປນີ້ກໍຈະເຂົ້າໄປເຂດບ້ານບຶງຂະຫຍອງ ອືມ ແຕ່ຈະບໍ່ໄປທາງນັ້ນ ເອີ ຈະເຂົ້າໄປເຂດທາງຖະໜົນຄູວຽງ ຫຼັງຈາກນັ້ນຈະໄປຜ່ານພາກສັ້ນຕະຫຼາດເຊົ້າວຽງຈັນເຊັນເຕີ ອອກໄປທາງນາໄຊແລ້ວກໍຈະກັບບ້ານພີ່ນ້ອງ ນີ້ຖືວ່າໄປຊື່ກໍຈະເປັນບຶງຂະຫຍອງ ລ້ຽວຂວາກໍຈະເປັນຖະໜົນຄູວຽງພີ່ນ້ອງ ນີ້ຈະລ້ຽວຂວາໄປທາງນີ້ ນີ້ ແຕ່ວ່າເມື່ອນີ້ມີໂອກາດໃຊ້ເวลาว่างๆมาขี่รถอ้อม ถือว่าขี่รถเลาะชมเมืองศรีสัตนากนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเอง ในวิดีโอก่อนนั้นข้าพเจ้าก็ได้เคยเอาวิดีโอในนครหลวงเวียงจันทน์ที่ออกจากสี่หอม เมืองศรีโคตะบอง จนฮอดพุ่นและเมืองไซเสถาบ้านห้องแก เอ่อนครหลวงเวียงจันทน์ให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วบัดนี้เนี่ย คือท่านผู้ชมเห็นนี่ก็เป็นถนน เอ่อคูเวียงที่เขตบ้านบึงขยองตอนนี้ ว่าบรรยากาศในยามหัวแรงเออก็คือท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ในนี้ก็ถือว่าบ่บ่บ่เห็นหลายปานใดรถพี่น้อง รถก็บ่หลาย ในในแต่ละมื้อก็ช่วงนี้ก็รถรถจะบ่หลายนี่เนาะแต่ว่าหลายแล้วมันออกจากจุดนี้นี่คือท่านผู้ชมเห็นทางเบื้องหน้านี่เลี้ยวขวานี่ก็ไปสู่ป่าหลวงไปซื่อก็จะเป็นพุ่นตลาดเช้านี่จุดนี้ไปแล้วเริ่มมีรถหลายพี่น้องนี่เห็นบอกเพราะว่ามันมีทางแยกไปทางโศกป่าหลวงตรงตรงนี้ก็ไปทางตลาดเช้านี่เริ่มรถเริ่มหลายมอจุดนี้ ก็ถือว่าไฟบ่หุ่งพี่น้องจุดนี้ <laughs> บ่ฮู้คือการว่ามันเป็นอย่าง พูดและฮอดทางหน้ามันจะมีไฟเริ่มหุ่ง หุ่งมาจากห้านขายเครื่องเครื่องแฟชั่นนี่ ไฟเยืองทางก็เริ่มหุ่งแล้วจนนี่ สองข้างทาง เบื้องขวาก็จะเป็นห้องระบายน้ำเบื้องซ้ายก็จะเป็นห้างขายเครื่องแฟชั่น ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่ขายอยู่ในนี้มาหลายปีพี่น้อง แต่ว่าข้าพเจ้าลงมานครหลวงเวียงจันทน์ได้สาวหกกว่าปีแล้วก็ถือว่ามาเห็น แต่ว่า ห้านจะบ่หลายปานนี้แต่มาเดี๋ยวนี้คือว่าห้านหลายพอสมควร โดยรวมก็จะเป็นห้านที่ขายเป็นเครื่องแฟชั่นเป็นเกิบเป็นเสื้อนุ่งต่างๆพี่น้อง เอ แต่ว่า มาฮอดวงเวียนพักธาตุขาวพี่น้อง วงเวียนธาตุขาว วงเวียนถนนคูเวียงนี่แหละต่อไปก็จะเป็นวงเวียน คอมเซ็นเตอร์ อ่า เพราะว่าเมื่อก่อนก็เนี่ยแหละวงเวียนคอมเซ็นเตอร์นั่นก็คือว่า มีวิทยาลัยคอมเซ็นเตอร์อยู่นั่นเองก็เลยว่าเป็นวงเวียนคอมเซ็นเตอร์พี่น้อง นี่ก็ถือว่าเห็นป่ะ โรงเรียนคอมเซ็นเตอร์ นี่ ส่วนไปซื้อก็เป็น ไปทางตลาดเช้าจะพาท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศในยามค่ำคืน จะเห็นภาคสั้น เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นี่ โอ้มืดเติบพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ โคตรสวยงามพี่น้องแกเคยได้มาเล่นมาหลายครั้งแล้วแหละ จะเป็น ร้านอาหารเครื่อง ดื่มต่างๆคนขายอยู่ในชั้นใต้ดิน นะแต่ว่าเป็นร้านอาหารอยู่ในจุดนี้ ถ้าว่าในปีสองพันสิบห้าเนี่ยก็จะมี อยู่ในช่วงในกำลังก่อสร้างพี่น้องเลยเนี่ยเห็นไหมสังเกตสวยงามอืม ก่อสร้าง จุดนี้ก็จะเป็นเวียงจันทน์เซ็นเตอร์คือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี้ อ่า ต่อไปก็จะเป็นตึกที่ว่าภาคสั้นอ่าภาคสั้น เข้าไปในก็จะเป็นห้างขายเครื่อง เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตและชั้นใต้ดินก็จะเป็นขายประเภทอาหาร อัปเดต ภาพสวยงามจากนครหลวงเวียงจันทน์ที่ขอบเขตเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นั่นเองก็มีผู้คนเนาะกำลังมากำลังกลับบ้านถือว่าจุดนี้คนมารับชมหรือว่ามาเลาะตลาดในยามหัวแลงนี่ก่อนอื่นต้องขอขอบใจ เอฟ ซี นะฮะทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่อง YouTube สวรรค์บรรณาด้วยดีเสมอมาเด้อท่านผู้ชมเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในตอนต่อๆไปพี่น้องมาฮอดจุดนี้ก็จะเป็นไฟแดงตลาดเช้านี่ว้าคือมืดแท้พี่น้อง <laughs> นี่เบื้องขวานี่ก็จะเป็นคิวรถตลาดเช้านี่ไฟแดงตลาดเช้าเราจะจะเลี้ยวไปทางเบื้องขวามือนี่อ่ะเอ่อนี่ จุดนี้ก็จะเป็นบ่อนสถานีรถเมล์จุดเอ่อรถเมล์นะหรือว่า อาร์ บี เอส ประมาณนี้ <laughs> โอ้มืดแท้พี่น้องค่อนข้างมืดโบไตไฟอ่ะต้องขอโทษขออภัยมืดตึ๊บพี่น้องอืมนี่พอดีฮอตนี่ก็จะเป็นไฟแดงบ้านอ่าบ้านฝายเนาะไฟแดงบ้านฝายซึ่งไปทางเบื้องหน้านั้นก็จะเป็นวัดธาตุฝุ่นเมืองศรีสัตนากนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองนี่ก็เป็นจุดรถเมล์อีกจุดหนึ่งนี่อยู่หน้าวัดธาตุฝุ่นเลยพี่น้องอืมทางเบื้องนี้ก็จะเป็นบ้านฝายนี่จุดนี้ก็จะเป็นนาไซบ้านนาไซนี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบใจ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่อง YouTube สวรรค์บรรณาด้วยดีสามเมอมาเด้อท่านผู้ชมเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆนะครับรับชมในตอนต่อไปพี่น้องใส่น้ำมันก่อนน้ำมันรถสิหมดละอ่าใส่น้ำมันก่อนปุ๊บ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 ห้าสิบพันเออใส่น้ำมันกันอ่ะเติมน้ำมันเติมน้ำมันพี่น้องเดินทางต่อน้ำมันเกือบหมด <laughs> เติมน้ำมันอยู่นาไซอืมโอเคใช่มาเติมน้ำมันพี่น้อง <laughs> เติมน้ำมันแล้วเดินทางต่อกลับบ้านไปเติมน้ำมันแล้วเดินทางกลับบ้านอืมอืมจะฮอดไฟแดงนาไซนี่ไฟแดงบ้านนาไซเมืองไซเสถานครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องมาฮอดเขตเมืองไซเสถาละอืมไปทางนี้ก็จะเป็นโพนสีนวลเบื้องนี้ก็จะเป็นไปทางประตูไซเบื้องซื่อก็จะเป็นนาไซธาตุหลวงห้องแก่พี่น้องคือท่านผู้ชมเห็นตึกสูงๆนั่นก็เป็นของตึกยูนิเทลนี่หรือว่าสำนักงานใหญ่อยู่นาไซออกจากนาไซมาแล้วกำลังเดินทางกลับบ้านตึกยูนิเทลพี่น้องสำนักงานใหญ่ของยูนิเทลเครือข่ายยูนิเทลอยู่บ้านนาไซเมืองไซเสถานนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองปั๊มน้ำมันปตทนาไซ ຈຸດນີ້ກໍຈະເປັນຂອບເຂດນີ້ຈະເປັນບ້ານສີສັງວອນ ເມືອງໄຊເສດຖານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ທັງສອງຟາກເບື້ອງຊ້າຍແລະເບື້ອງຂວາ ສ່ວນເບື້ອງຂວາມືກໍຈະເປັນປະເພດ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນຮ້ານອາຫານຫວຽດພີ່ນ້ອງທີ່ວ່າມີມາແຕ່ດົນນານ ຕັ້ງແຕ່ຂ້າພະເຈົ້ານີ້ລົງມາວຽງຈັນນີ້ຄືວ່າເຫັນລະຮ້ານອາຫານຫວຽດນາມ ຢູ່ທາງເບື້ອງຂວານີ້ ສ່ວນເບື້ອງຊ້າຍກໍຈະເປັນຮ້ານທີ່ວ່າຂາຍປະເພດເຄື່ອງແຫ້ງແລະອື່ນໆນີ້ ຈະເປັນຮ້ານຂາຍໝາກໄມ້ ນີ້ຮ້ານຂາຍໝາກໄມ້ນາໄຊ ເออສີສັງວອນຂໍໂທດຂໍອະໄພ ເບື້ອງຂວານີ້ກໍຈະເປັນຂາຍເຄື່ອງເປັນຜັກເປັນຢ່າງເຄື່ອງແຟຊັ່ນຕ່າງໆ ນີ້ກໍຈະເປັນຕະຫຼາດນ້ອຍນາໄຊພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍຄືວ່າເປັນຈຸດໜຶ່ງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າກໍເຄີຍມາຊື້ຂອງກິນສຸກຢູ່ຈຸດນີ້ ຕະຫຼາດນ້ອຍສີສັງວອນເພິ່ນ <laughs> ຄ່ອນຂ້າງມືດພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ່າເປັນຈັ່ງໃດທ່ານຜູ້ຊົມມາຮອດນີ້ການນຳສະເໜີວິດີໂອຕອນທີ່ສີ່ກໍສິ້ນສຸດພຽງເທົ່ານີ້ ເອີ ຂໍຂອບໃຈ F C ທຸກຄົນທີ່ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນຊ່ອງ YouTube ສະຫວັນບັນນາດ້ວຍດີສະເໝີມາເດີ້ມາຮອດນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນຂໍຂອບໃຈ.